ต้องมีคนมาฉุดลินซี่ไปแน่ๆเลยอะค่ะ
ไม่มีครับ ผมอยู่ทั้งคน เจ้านาง
พี่เทพ ข้ามีเรื่องต้องสะสางกับพี่เทพ อีกมากมายนะ แต่ตอนนี้ ข้าต้องจัดการนางแพทย์สยานี้ก่อน
ทำไมแกจะทำอะไรฉันฉันไม่กลัวแกหรอกอีผีเจ้านางไป อีบ้า
คุณลิซี่
แต่เจ้าควรต้องกลัว
โอ๊ยเมื่อกี้ใครหรอว่าจะจัดการฉันนะอีผี ฉันได้ยินนะอะไรอ่ะแล้วหายไปทำไมหรอหายไปทำไม กลัวฉันเหรอกลัวฉันเหรอฮะ มาสิมาสิ อีผีบ้า
เจ้านาง
พี่เทพ
เจ้านาง
คุณลินซี่ เจ้าพี่
เจ้านาง ออกไปจากร่างคุณลินซี่ซะ
ข้าจะออกจากร่างของเพศสยานี่ แต่มันต้องตาย เพราะมันคิดจะแย่งพี่เทพไปจากข้า
เจ้านาง เจ้านางอย่านะ เจ้านาง
มันใช้มารยาสาไทยอันใด ถึงผูกใจพี่เทพได้ถึงเพียงนี้
คุณพิมพ์ดาวไม่เคยใช้มันยาสาไถกับผม
แล้วนางดาดาร้ายเล่า
ดารารายกับหลวงเทพ รักกันก่อนที่จะมาเจอเจ้านาง
ไม่จริง ข้าไม่เชื่อ
เทนกระอำ มันแต่งเรื่องหลอกลวงเจ้านาง มันหลอกใช้เจ้านาง เจ้านาง คุณลินซี่ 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 คุณลินซี่นี่ผมเอง คุณลินซี่ คุณลินซี่
ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง เพื่อเธอได้ยินแล้วเธอจะซาบซึ้งใจ คนทางนี้เขาเหน็บหนาว ได้ยินไหม